ペレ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 。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ หลุดข้อมูลชุดใหญ่ของ Samsung Galaxy Tab S8 Ultra ให้จอมาขนาดใหญ่ยักษ์ถึง 14.6 นิ้ว มาพร้อมกับกล้องหน้าคู่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับสเปคที่แรงสุดขั้วไปชมกันเลยครับ ว่าที่แท็บเล็ตซีรีส์เรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Samsung Galaxy Tab S8 ที่ก่อนหน้านี้มีหลุดออกมาทั้งสเปคคร่าวๆ พร้อมกับภาพ render และแบบเต็มตากันไปแล้วทำเอาหลายๆคนเซ็งกับดีไซน์หน้าจอที่มี notch ของตัวท็อป Ultra อยู่ไม่น้อย และล่าสุดได้มีสเปคข้อมูลแบบเต็มๆของแท็บเล็ตตัวแรงสุดใหญ่สุดของซีรีส์อย่าง Samsung Galaxy S8 Ultra ออกมาแล้วแบบหมดเปลือก จนตอนนี้ไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้วครับ สำหรับสเปคของ Samsung Galaxy S8 Ultra ที่หลุดออกมาแบบเต็มๆ คราวนี้บอกได้เลยว่ามันจะเป็นแท็บเล็ต Android ที่มีความเร็วแรงและครบเครื่องสุดๆ ของปี 2022 แล้ว แน่นอนว่าราคาก็ต้องแรงตามกันไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่ให้มาขนาดใหญ่ยักษ์ถึง 14.6 นิ้ว พอๆกับโน้ตบุ๊กทั่วไปเลยและความละเอียดให้มาในระดับ WQXGA+ พร้อมกับ Refresh Rate 120 Hz ครับ และมาพร้อมกับขอบจอขนาดบางเฉียบแค่ 6.3 มิลลิเมตรทั้ง 4 ด้านเลยครับ และขอบจอด้านบนทางแนวนอนจะมี notch ตามที่ได้เห็นจากภาพ render ซึ่งบน notch ดังกล่าวจะใส่กล้องเซลฟี่เอาไว้ให้ 2 ตัวเลยครับ ซึ่งกล้องหลักความละเอียด 12 ล้านพิกเซล บวกให้กล้อง ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหลังก็มีให้มา 2 ตัวเช่นกัน ประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล บวกกล้อง ultra wide ความละเอียด 6 ล้านพิกเซลครับ ส่วนว่าสเปคเครื่องจะใช้ชิปเซตของ Qualcomm นะครับ จะเป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 และจะมีแรมให้เลือกอยู่ 3 ขนาด นั่นก็คือ8 GB 12 GB แล้วก็ 16 GB นั่นเองครับ พร้อมกับความจุอีก 3 ขนาดก็คือ 128 GB 256 GB แล้วก็ 512 GB มาพร้อมกับระบบ Android 12 ครอบทับด้วย One UI 4.1 และอัดแบตเตอรี่ให้มาแบบจุๆ อยู่ที่ 11,200 มิลลิแอมป์นั่นเองครับ และจะมาพร้อมกับชาร์จไวอีก 45 วัตต์ และมาดูที่ขนาดของตัวเครื่องของ Samsung Galaxy Tab S8 Ultra จะอยู่ที่ 208.6 คูณ 326.4 คูณ 5.5 มิลลิเมตรนั่นเองครับ และแน่นอนว่าฟีเจอร์เด่นอย่าง S Pen ก็ยังคงมาให้เหมือนเดิม โดยจะใช้การแปะชาร์จด้วยแม่เหล็กไว้ที่ด้านหลังของตัวเครื่องแบบรุ่นที่แล้วนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังรองรับการใช้งานแบบ Desk Mode ทั้งแนวตั้งและแนวนอนอีกด้วยครับ ตามข้อมูลบอกว่า Samsung จะเปิดตัวแท็บเล็ต Galaxy Tab S8 Series ในช่วงต้นปี 2022 ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นการเปิดตัวพร้อมกับ Galaxy S22 Series เลยหรือไม่ หรือว่าจะเปิดตัวกันแบบเดี่ยวๆกันแน่ ก็ต้องรอการอัปเดตข่าวอีกทีนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปไอทีใหม่ๆ ที่อัปเดตก่อนใครได้เลยครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบใจ สบายดี